ย้ายที่ทำงานใหม่แล้วต้องหาที่อยู่ใหม่ไม่อยากจะเช่าแล้วอยากจะกู้แล้วจะทำยังไงถ้าอายุงานที่ปัจจุบันไม่ถึง 1 ปี วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ตามที่เรารู้กันนะว่ามีหลายธนาคารเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดเราจะใช้สิทธิ์กู้สินเชื่อบ้านซื้อคอนโด หรือว่าซื้อบ้านนะ อายุงานที่ปัจจุบันเนี่ยจะต้องมากกว่า 1 ปีถึงจะใช้สิทธิ์กู้ได้สูงสุด 100% แล้วถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนงานใหม่พ้นช่วงทดลองงานมาแล้ว แล้วอยากจะใช้สิทธิ์กู้สูงสุดได้ 100% น่ะเราจะต้องหาข้อมูลหรือหาเอกสารนะมา support ให้ธนาคารเห็นว่าเราเนี่ยทำงานที่อื่นมาแล้วก็เป็นสายงานเดียวกันต่อเนื่องมาเลย เพื่อให้เขานั้นนับอายุงานของเราต่อเนื่อง แล้วเอกสารอะไรที่สามารถจะเอานำมาแสดงให้ธนาคารเขารู้สึกเชื่อถือได้คือ1ง่ายๆเลยหนังสือรับรองการทำงานจากที่ทำงานเดิม ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขอกันตอนที่ลาออก แต่ถ้าเกิดใครนะ ไม่ได้ขอเอกสารไว้แล้วไม่สามารถไปขอย้อนหลังได้ อาจจะใช้เป็นสลิปเงินเดือนของที่ทำงานเดิม ประกบกับ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลังสัก 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วก็เอามาแสดงให้ธนาคารเห็นว่าเราทำงานที่อื่นมาก่อนนะ เพื่อให้เขาเนี่ยเอาข้อมูลมาพิจารณาร่วมด้วย แต่ถ้าใครไม่มีทั้ง2อย่างเลยอย่าเพิ่งท้อใจไป เราสามารถที่จะไปขอคัดข้อมูลนำส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 ตามกฎหมายคือพนักงานทุกคนเนี่ยต้องเข้าระบบประกันสังคมมาตรา 33 อันนี้เราสามารถที่จะไปขอคัดที่ประกันสังคมเขตไหนก็ได้นะ จะบอกว่าคัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ และข้อมูลในนั้นนะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุลเราเนาะแล้วก็จะมีฐานเงินเดือนที่นำส่งประกันสังคม มีเงินสมทบที่เรานำส่งไป แล้วก็มีชื่อบริษัทนายจ้างด้วย มันก็จะเป็นเอกสารที่ทำให้ธนาคารเนี่ยเขาพิจารณาได้ว่าเราทำงานเนี่ยในสายงานนี้มานานแล้วเท่าไหร่เพื่อให้เขาเนี่ยพิจารณาข้อมูลได้แน่นขึ้น แล้วก็จะทำให้คะแนนของเราเป็นบวกขึ้น จะได้สามารถใช้สิทธิ์กู้สูงสุดได้ 100%